รับสมัครนักแข่ง Free Fire เข้าทีมซอยห่างๆ เม้น ยู ไอ ดี มา พวกเราจะไปตะลุยแข่ง สี่ วี สี่ ชิงแชมป์โลก พี่กลัวว่ามันจะง่ายเกินไป เราจะเล่นปั่นด้วย ถ้าเราชนะยิงได้นะครับ จะกดเต้นท่าใหม่ แบบท่าใส่ตูดอะไรเงี้ยเลย เออ จะตึงจะเกรียนแค่ไหน ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมซอยห่างด้วยนะจ๊ะ
อื
อ๋อ ไอ้ลูก้าชุดอะไรอ่ะน้อง
ม
ของพี่อ่ะเสื้อนักแข่ง
เอ้า สีฟ้า
ถึงชุดผมจะก่ำแต่ผมก็แบกแทมทีมอะครับ
ว้าเกินปุยมุย เกินปุยมุย จะขึ้นเอางี้เอางี้เอางี้ให้คนดูเลือกนะครับ ระหว่างชุดนี้กับชุดนี้ คนดูชอบชุดไหน คอมเมนต์มาบอกทีดิ
อันนี้คือมีสาวใช่ไหม
ไหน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 โอ้กำลังจะจีบ
โอ้ โคตรเสียใจอุ้ย
ชื่อทีมของเราก็คือ
ไหนไปนึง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 ไหน
ทีมซอยห่างๆครับ
ดูชื่อทีมก่อนซอยอ๋อใครตั้งซอยซอยห่างอันเนี้ย
ฮะซอยห่างซอยห่างซอยซอยห่างเหรอ
แต่
เออเราทีมเราทีมซอยห่าง
ห่างซอยห่าง โอ้ยตายตั้งชื่อทีมก็ผิด
ไม่ไม่ไม่ มันเปลี่ยนชื่อทีมได้ครับไม่แก่
อ๋ออ๋อเปลี่ยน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 เลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
อ๋อ
อ่าอ่า
ไหนมันอ๋อโอเคถูกแล้วครับถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เอ อ ทีมซอยห่างนะครับจะลงจะจะจะได้แชมป์อ่าสี่
เออ แน่นอน
วี สี่ ชิงแชมป์ด้วยถ้วยโลกนะครับผมบอกมาที่ทำไมว่าเราต้องให้คนดูอินก่อนว่าทำไมทีมเราชื่อว่าทีมซอยห่างพูดไปดิน้อง
ทีมนี้นะครับได้มาจากคนนี้นะครับแป๋มวัดดวงแล้วก็พี่โจเซ่นะครับหัวหน้าโจกหัวหน้าแก๊งนะครับเขาเขาชอบซอยห่างๆให้ผู้สาวนะครับไม่ไม่ชอบ
อะไรอ่ะ
เอางี้ฟังฟังฟังโจเซ่นะครับโจเซ่เนี่ยซอยห่างๆแต่แป๋มวัดดวงซอยดีที
อ่าเพราะว่าไม่เหตุผลที่ซอยห่างๆก็เลย
ไม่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 ทีมเลยเธอเกินผมผมผมกดออกละผมไม่อยู่ละ
แบบวัดดวงเขาบอกว่าโยนเกมพี่ เอ๊ะอะไร
พลังแบบว่าดวงพลังพลัง
อู้
มาแล้วพลังมาแล้วพลังมาแล้ว
อันนี้เราเจอทีมอะไรเนี่ย Hello มาฟัก
เอาไม่มีของผมไม่มีของมาแล้วมาแล้วมามามา
ไปไปไปเราไปด้วยกันไปด้วยกันไป
มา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 ลุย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 
สั่งแผนหน่อยสั่งแผนหน่อยครับสั่งแผนหน่อย
ไปด้วยกันไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลยวู้ฮู
สี่ผู้พิทักษ์แห่งจักรวาลนาโนแม็ก
้ ส่วนเผาเรานะนี่ไงเป็นไง
อู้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 
อุ้ยสภาพ
เอ้ยนี่ไปช่วยลูก้าดิไปช่วย
เออ
ดาวหนึ่ง
ลูก้าดิช่วยน้อง
ดาวหนึ่ง ดาวสองดาวสอง
เฮ้ย
ไปครับไปครับ
เฮ้ยลูก้าเอาสุดเกินโหดเกินโหดเกินเจ็บเกินเจ็บเกิน
เกิน
สวยครับก็สุดเกินอ่ะ
กูแน่เป็นพลาดกว่าจะได้
สวย
<laughs> โดนหัวเฮ้ย
มาดิ ตัวตัวสุดท้ายอยู่ไหนอ่ะตัวสุดท้ายอยู่ไหนอ่ะตัวสุดท้ายอยู่ไหนออก
เขาเรียกว่า
ไปแบบเราหน่อยไปแบบ
มาดิ
ไม่รู้อะ
เราหน่อยไปไม่ต้องขอขอขอ
ได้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 
โอ๊ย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 
พี่ขอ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 
ปล่อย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 
เขาเรียก เอ
แตก
้
ฝันดีครับน้อง
ย แม่งโคตรตึงอ่ะ
ต้องกดท่านี้ต้องกดท่านี้
เฮ้ย อันนี้คือ
บอกแล้วครับถึงผมจะแต่งตัวกำๆแต่ผมก็แบกทีมอ่ะนะ
ไหนชุดน้องไหนชุดน้องขอดูมันขอดูหน่อยดิ
โอ้ ใช่เหรอครับ
นี่ไง
อะไรครับใส่โค้ทใส่ชุดนักแข่งมาครับคุณ
เออสุนัขแข่งเราเป็นทีมแข่งตอนเนี้ย
คุณแบบว่าไม่ไม่ไม่ฟังฟังถ้าใครอยากจะเป็นนักแข่งนะครับหรืออยากจะทำอะไรรุ่งเรืองต้องมีวินัยในตัวเอง
อยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ
มึงไปไหนไอ้น้องมึงไปไหนมึงจะไปไหนไอ้น้องอือ
<laughs> คุณระวังนะครับคุณระวังนะ
แตก
มาดิ
เฮ้ยเกินไปไหม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเยอะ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 ช่วยหน่อยช่วยก่อน
ดาวดาวพี่โจดาวดาว
ตัดเต็มหน้า
ช่วยก่อนช่วยก่อน
โอ้ไม่ได้รัดไม่ได้รัดเขาเรียกว่าช่วยกันครับโอ้เขาเล่นเป็นทีมครับนักแข่งนัก
โอ้ช่วยกันโอเคโอเคโอเค
ช่วยก่อนว้าวว้าวไม่มาสักคนล่ะเฮ้ยอยู่กับผมสามตัว
เมาแล้วมาแล้ว โอเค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 ไปหนึ่งไปหนึ่งเพิ่มเลือดก่อน
ดาวหนึ่งปาดหัว
สวย
ดาวสอง
เฮ้ยเวอร์เวอร์ไปลูก้าเวอร์ไปเฮ้ยเวอร์
โมตี้มาดิ เฮ้ยลูก้าเอา
เวอร์ไป
ก็คิดเอานะครับผมไอวอสามลูกโคโน่หนึ่ง
โอ้ลูก้า
skill มันเจาะหมดอ่ะเออไม่มีทีมมาช่วยอ่ะครับ
ได้ได้ได้
เฮีย
อ่าอ่าอ่า
ใครวะค่าเก้าสกอร์แบบ
เราต้องแบ่งกันเออลูก้าดิไม่ไม่แบ่งเลยไม่แบ่งเลย
ล้านล้วนๆเออดา damage งั้นๆนะ
ก็แบบ เออ ล้านล้วน
อันนี้เขาเรียกว่าปั้นเองครับปั้นเองครับปั้นเองครับปั้นเอง
อยู่อันอันนี้อันนี้อย่ายิงนะอันนี้อันนี้อย่ายิงนะ
ได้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 
ดูดูดูเอานะดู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 ทีมเล่นพอแค่นั้นแหละ
ได้ได้ได้แล้ว
เออ
เช็คซ้ายขวาเช็คซ้ายขวาเชิญนักแข่งครับเชิญนักแข่งเช็คแข่ง
เฮ้ยไปตายเลยไปตายนอกหมอกเลย
มันมามันมาขอบวงขอบวงขอบวงดันเลย
นี่ไงเป็นไงล่วง
เชดเราจะมาดูทีมผสมนี่ไงกำ
โอ้ยเอ้ามันมาจากไหนโอ้ มันมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะภาคแปดมาดอนนี้ภาคแปดมาดอนนี้อย่าพูดเยอะ
ช่วยข้าด้วย แบบมันดวงเอาเรื่อง เขาจุกเป็นคนนี้เยอะโอ้โหยอด
แตกสอง แค่นั้น หมดทีมแค่
โอ้โห
อ้าว
นั้นแหละ
ทีม
เอา
มันชนะง่ายเกินไปไหม
อาจารย์เอตัวเองชนะแล้วนะ
เก่งเกิน
ดูท่าผมเนี่ย
จะเอตัวเอง
ท่าผมอย่างปั่นอะ
อาจจะเอตัวเอง <laughs> ไปรัดแบบหนึ่งด้วยสอง
ก็สรุปนะตอนนี้เราเราทีมเราเข้ารอบแล้วนะครับทีมซอยห่างเข้ารอบครับเดี๋ยวไปแข่งรอบต่อไปเลยดีกว่า
ใช่ว่ะ
ใช่ครับรอบสองครับรอบต่อไปครับ
ไป รอบสองมาลุยฮะ อ๋ออาทิตย์หน้าเราก็ทำ
ไม่ไม่ครับการแข่งขันเมื่อกี้ขนาดแป๋มวัดดวงออกให้สองเกมนั่นน่ะนะยังแบบเหลือๆ
โอ้ยเวอร์เวอร์เวอร์มันเวอร์มันเวอร์เวอร์มาช่วยหน่อยดิ
โจเซ่ไปแล้วครับโจเซ่ เจ็บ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 
เออเออเออมันยิงคอย
อุ้ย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 โว้โว้โว้ระวังระเบิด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 
มันยิงคอยมันยิงคอยใจเย็นใจเย็นเออระวังระเบิดวะระเบิดว่ะระวังระวังนะ
ซ้ายขวาซ้ายขวาดูหน่อยนะซ้ายขวา
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูขวาให้เดี๋ยวดูขวาให้
เราเราพลาดไม่ได้นะ
เดี๋ยวห้า
เปี้ยเรียบร้อย
แตกหนึ่งเหี้ยลาดลาดลาด
เปี้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยยิงมันดิยิงมันดิข้างๆนะโอ้ แม่งมันจะตายเงี้ย
กับพี่สอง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 
โอ้คนนี้เกือบตาย
อุ้ยโคตรเจ็บมันโคตรเจ็บมันโคตรเจ็บเลยมันโคตรเจ็บเลย
อุ้ยเชี่ยนิดเดียวนิดเดียวมีคนช่วยอยู่ลูก้า
แต่เลยน้องแต่เลยสวยสวยสวยชุบชุบ
เออสวยสวยสวยชุบชุบ
แตก
สวย
เฮ้ยชนะแล้ว
ไฮไลท์คมๆอ่ะเมื่อกี้เออ
เราเพิ่มพลังหน่อยดิเสียงวูคองดิ
โอ้ลูกากูลูกากูเฮ้ยเปิดหัวเปิดหัว
โอ้ยเชี่ยใครโดน
เพื่อนล่วงเพื่อนล่วงเพื่อนล่วง
เอ้าเหรอ
ชุบหน่อยชุบหน่อยพี่แบม
เอ้า
เอ้า
เอาหัวเอาหัวบังเออ
เอ้าเฮ้ยเอ้าเดี๋ยวนะ
อุ้ย น้องน้องหลังเข้าน้อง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 
มาแล้วครับมันมาแล้วครับ
เฮ้ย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 
น้องอุ้ย
เฮ้ย
เชี่ย
โอ้ไปกับแป๋มวัดดวงละกัน
ตันมาเลยครับน้องพี่พาทำเกมเองครับ
เราเราเราคู่เราคู่ดูโอกันนะ
ได้ได้จับเราใช้แผนสองสองเราใช้แผนสองสอง
ดูโอสองเออเออใช่ใช่จับ จับคู่เลยแป๊ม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 นี่นี่นี่
ระวังโดนหลังยิงเออดักดักพี่ดักไว้ผมดักทางนี้
เฮ้ยเชี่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 ยไม่ได้ไม่ได้โอ้โหเชี่ยโดนดัก
ผมบอกบ่มีผู้ใดได้ยินเลย
เปิดหัวเปิดหัวเปิดหัวห้าเก้าเปิดหัวห้าเก้า
เออ เจาะเจาะเจาะไอ้วอลแล้วเจาะไอ้วอลแล้ว
ไอ้หลังไอ้หลังไอ้หลังไอ้ดับหลังไอ้ดับหลังไอ้ดับอุ้ยหลังเขาหลังเขาหลังเขา
เฮ้ยตรงไหนวะ
ใส่เลยใส่เลยมันเจ็บอยู่นะสวยดาวแล้วดาวแล้ว
เฮ้ยสวย ตาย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 ไปเนี่ย
อุ้ยหลังเต็มเลยหลังเต็มเลย
อุ้ย
อุ้ยหลังเต็ม
หลังสองหลังสองหลังสอง
เวอร์
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เหลืออีกตัวอีกตัวหนึ่งหลังครับ
เอ้ยตายล่วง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 
สวย
ใส่น้อง
สวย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 
ล่วงหนึ่งเว้ยมาดิ เออยืด
ข้างบนข้างบนข้างบน
นี่แหละเป็นไงตายตายหมดตายหมด
วนวนตัวไกลตัวไกลตัวสูง
โคตรสวย
เออสวย
โคตรสุดโคตรเก่ง
โอ้หมา
เพิ่มพลังลิงกังดิ
ลือแกยื้อลือแกยื้อลือแกยื้อ
วูคองครับพลังวูคอง ผมสไนผมสไนเกมเนี้ยผมสไนผม
เกิน
เอ้า
เล่นซ้ายผมเล่นซ้าย
รอสไนกี่อันแล้วได้กี่อันแล้วสไนอ่ะ
อันเดียวอันเดียวอันเดียว
เออโอเคโอเคอันเดียวก็เหลือเหลือ
แผนสองสองไปกลางแผนสองสองไปกลาง
แผนสองสองหนึ่ง
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไปคู่สลับคู่กันแล้วล่าสุด
สายไม่มีสายไม่มี
นี่ไงเจ็บไปดิเอ้า
มันดันมานะ
กลาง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 เข้ากลางมาเข้ากลางมาเข้ากลาง
กลางเหรอเฮ้ยเห็นละเจอละ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งบนบ้านดาวหนึ่งครับบนบ้านดาวหนึ่งพี่แปมมาเลย
หาไม่เจอสักตัวเลยอ่ะอยู่ไหนวะ
โว้วโว้วโว้ว
มันไปมันมันกลับไปบ้านมันมันกลับไปบ้านมัน
มันไม่ไปกับเราล็อกจริงๆเราตึงเกินไงอุ้ยนี่ไงเต็มเลย
ซ้ายขวา
ใส่เลยพี่โจ้ใส่เลยไหวไหวไหว
นี่ไงเป็นไงเป็นไงอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ห้องน้ำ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  ห้องน้ำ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 
โอ้ยเจอแล้ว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 
หมด
ตายเป้าตายเป้าตายเป้าเ
สวย
โอ้โห
ออโอ
โคตรโหดเลยครั้บ
แบบว่าดวงครบระยะไกลว่ะไม่ได้ได้บูเลย
คือเอาจริงๆเมื่อกี้เขาเก่งนะเขารู้จักแบบแผนการแบ่งพวกแบ่งไปทางนู้นทางนี้นะเออ
แต่ไม่ครับไม่ครับแต่ฟังฟังทีมทีมซอยห่างฟอร์มแชมป์เล่นตึงแบบนี้แหละครับจะมาเอาแชมป์
เออแน่นอน
ซอยห่าง number one ครับซอยห่าง number one ครับ
แน่นอนไม่แสดงว่าทีมเขานะเก่งแล้วแต่มันมีทีมที่เก่งกว่าเยอะไง
คือเราเอง
ทีมเราเออโอ้โห
ซ้ายขวาเช็คซ้ายขวาเช็คชนะก่อนใครพูดเยอะ
ต้องขึ้นมาหรือเปล่าเอาเกมเด้งโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหดจนเกมเด้งคิดเอาเท่านั้นเลยน้องๆ
อยู่ล่างครับพี่อยู่ล่างครับพี่
อุ้ยเป็นนึงเป็นนึงขอพยาก่อนพี่แบบใจเย็นใจเย็น
เกมเด้งโอ้โหโหดจนเกมเด้ง
เฮ้ย ล่วงโอ้โหเจอสองตัวสองตัว
เงืดแห้งข่อย เอ้ยอย่าให้ข่อยตายเด้เอ้ยรอแป๊บ
ชิบหาย
รอแป๊บอย่าเพิ่งฆ่ามันรอฆ่าแป๊บกำลังเข้า
ดูก้าวไงครับ
ไปไปไป
สวยสวยครับน้องทีมเราสวยมันมาอีก สวยครับ อุ้ยเหี้ยกดไปกี่เม็ดสวยเดี๋ยวตัวเดียว
หมด
ชนะ
มาดิ
เฮ้ย
โคตรสุด
ชนะแล้วเหรอ
เออ
โอ้โหแม่ง
เอารอบแค่นั้นแหละ
อะไรอ่ะบูสเต็กมาคุมกำเนิดทำไมเนี่ย
ทีมซอยห่างได้เข้าสู่รอบผ่านรอบต่อไปแล้วนะครับทุกคนนี่นะฮะคืออันดับตารางนะครับเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ทีมซอยห่างพี่ด้วยนะครับถ้าอยากให้มาแข่ง สี่ วี สี่ อีกคอมเมนต์แล้วก็บวกหนึ่งกดไลค์กดติดตามกันมาคลิปนี้ก็ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีแล้วเจอกัน